บ่มีดอกคนเรา เกิดมา ไม่ยังก็สร้างบ่ว่าแต่คน ชาติปีทุกขา พระพุทธเจ้าชาติปีทุกขาชาติเกิดเป็นทุกข์แต่มันไม่รู้ทุกข์ เอาขนูจะไหนบ่ฮู้ พระพุทธเจ้าเพิ่นว่าบ่ฮู้ทุกข์ ชาติปีทุกขาชาติเกิดเป็นทุกข์ว่าซั่น คำเอาแต่มันไม่รู้ทุกข์คนว่าพระพุทธเจ้าสอน เกิดเป็นทุกข์คนว่า แต่มันไม่รู้ทุกข์เราก็เกิดมาเลย เพราะฉะนั้นพระอริยะทั้งหลายท่านบ่เกิด ดับขันธ์นี่ก็ไปเลย ไปทางปฏิบัติทางมัชฌิมาปฏิปทาทางกลาง ทางสายกลางคือเป็นมัชฌิมา พระเจ้าจะเข้าใจบ่สิว่าฟังทางกลาง ทางกลางหรือทางบ่มีสุขบ่มีทุกข์ บ่มีสอบบ่มีเกียรตินี่ทางกลาง ชอบก็บ่ชอบเกลียดก็บ่เกลียด นี่ทางกลางเลย ทางสายกลางเฮ็ดได้บ่ใจบ่ให้เจ้าเฮ็ดได้บ่ สุขบ่มีทุกข์บ่มีเฮ็ดได้บ่ ชอบบ่มีเกลียดบ่มีเฮ็ดได้บ่ นี่พอทางทางภาวนาทางมัชฌิมาปฏิปทาทางสายกลาง เฮ็ดยากคือได้บ่แม่นเฮ็ดง่ายเด้ ตัวที่ออกจากสุขทุกข์นี่ก็ออกยากอยู่ สุขกับทุกข์นี่บ่มี นี่ขั้นต้น ทุกข์สุขบ่มี ชอบเกลียดบ่มี โอ้เฮ็ดยากเลยตัวนี้ ตัดออกยากที่สุด คนภาวนานี่ให้มันเบิด เบิดเรื่องของโลก เพื่อจะว่าตายแล้วก่อนตาย ข่อยเนี่ยนี่ข่อยว่าคนตายเลย มันยังไม่ลางอยู่ มันไม่ตายแต่เดิม เข้าใจไปอย่างไร พอมันภาวนาจังสิเด้ ภาวนาไปว่ามันบ่มีเจ้าของ พวกนั่งอยู่นี่ก็คอยว่าคนก็ว่าบ่เป็นคน พอถามว่าเจ้าว่าเจ้าเป็นคนอยู่บ่ ถามคนมา ตัวบ่มีคนได้มานี่ นั่นเสือก็คือว่าแม่สร้างแม่เสือบ่มานั่งอยู่นี่เราก็จะว่าแล้วเนาะ บ่แม่นคนสิแม่ยังสร้างเสือสั่นบ่ก็คือว่า คนได้หลายนั่นน่ะข่อยว่าบ่แม่นได้เท่านี้หรอก บ่แม่นคนได้ผูกมันนั่น ว่าเข้าใจธรรมะได้ มีว่าเรียนให้เข้าใจธรรมะ มันเป็นธาตุถ้าบ่แม่นคนเป็นธาตุ ยังว่าเจ้าบ่ฮู้หรอก พระพุทธเจ้าเพิ่นสอนมากเพราะว่าตัวเอง นี่เป็นมรดกของหลวงพ่อชาเพิ่นมอบให้ มอบไว้เว้ากับประชาชนรุ่นหลัง ข่อยว่าบ่มีคนหมู่เจ้าคิดบ่ มันเป็นธาตุนั่งอยู่ในแม่นเมื่อเป็นธาตุธาตุดินกับธาตุน้ำสองอย่าง รูปที่นั่งอยู่บนนี้ขึ้นให้มันได้เด้อ แต่ว่ากูบ่มี ธาตุไฟธาตุลม ตัวนี้ก็ทรงไว้ ธาตุธรรมชาติอันทรงไว้ซึ่งสัตว์กำลังเป็นไปตามเหตุตามปัจจัย เพิ่นว่า มันเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยแต่ก่อนเขาก็เป็นเด็กหน่อย เด็กหน่อย เดี๋ยวนี้ก็เป็นแม่คน พ่อคนมา คือได้บอกว่าเป็นเด็กหน่อยมาแต่ก่อน นี่ธาตุธาตุธรรมชาติ ธาตุดินธาตุน้ำ ธาตุไฟธาตุลมสี่แนวตัวนี้เลยเบิดโลก ไม่ใช่ธาตุธรรมชาตินี่ พวกพลังงานจิตมุนแม่เมื่อ ธาตุดินธาตุน้ำ ธาตุไฟธาตุลม นี่ธาตุธรรมชาติ มานี่ ปัตวีธาตุนั่นที่เป็นภายในเพิ่นว่าเด้อ คือผมขนเล็บฟันหนังเนื้อมีบ่นำหมู่เจ้า ภายในบ่มีมีเบิดนี่ ผมขนเล็บ ฟันหนังเนื้อ